เรียนท่านพลเอกสุภกรสงวนชาติสรไกรอดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการประกอบพิธี พระราชทานเพลิงศพพันเอกอนันต์พินิจการข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงกลาโหม ซึ่งท่านได้ถึงแก่กรรมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2564 บุตรและญาติ ในครอบครัวพินิจการ ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลมาตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมเรื่อยมา เป็นเวลา 5 คืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเมื่อวันจันทร์ที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมา ที่ศาลา 7 วัดโสมนัสวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร วันนี้ซึ่งเป็นวันที่ จะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงสลายร่างของท่านผู้วายชน คณะเจ้าภาพครอบครัวพินิจการ ได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธี ตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายเดินทางมาที่วัดโสมนัสวิหารฌาปนสถานกลางกองทัพบกแห่งนี้เพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณของท่านพันเอกอนันต์พินิจการ ก่อนที่จะถึงช่วงเวลาในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงตามกำหนดเวลา 15:30 น.ลำดับต่อจากนี้ กระผมพันโทสุธีสุขสากลซึ่งได้รับเกียรติจากคณะเจ้าภาพให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกร ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน ทอดผ้าบังสุกุล โดยท่านผู้มีเกียรติ3ท่าน ที่คณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญร่วมบำเพ็ญกุศลทอดผ้าตามลำดับดังนี้ครับ ลำดับที่1คณะเจ้าภาพขออนุญาต เรียนเชิญท่านพลเอกวัชรปราณีมณีวรรณ จเรกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้กรุณาขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไตรที่1ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านวัดโสมนัสวิหารหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลไตรที่1ขอกราบนิมนต์ครับ ขอบพระคุณครับ ลำดับที่2คณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลเอกอนุรักษ์แสงฤทธิ์ ที่ปรึกษามูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอได้เชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านวัดโสมนัสวิหารหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลไตรที่2ขอกราบนิมนต์ครับ ขอบพระคุณครับ และลำดับที่3คณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลเอกจาตุรนต์จารุเสน ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอได้เชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านวัดโสมนัสวิหารหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลไตรที่3ขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติ3ท่านที่คณะเจ้าภาพได้ เรียนเชิญร่วมบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานทอดผ้าบังสุกุล ได้ทอดผ้าบังสุกุลครบทั้ง3ไตรแล้วนะครับ ก่อนที่จะถึงช่วงเวลาได้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีขึ้นทอดพระไตรบังสุกุลและประกอบพิธีพระราชทานเพลิงนั้น ลำดับต่อจากนี้กระผมขออนุญาตประกาศหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง หลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญร้อยเอกพงศพัฒน์ศรียาบ ฝ่ายการสัตว์มณฑลทหารบกที่33ค่ายกาวิละผู้เป็นญาติของท่านผู้วายชน ประกาศความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ หลังจากนั้นกระผมจะได้นำเรียนชีวประวัติโดยสังเขปของท่านผู้วายชนเพื่อท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน จะได้ร่วมรำลึกและไว้อาลัย และจึงกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีขึ้นทอดพระไตรบังสุกุลและประกอบพิธีพระราชทานเพลิง แล้วเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับครับบัดนี้พร้อมแล้วขออนุญาตเริ่มต้นประกอบพิธี ตามลำดับครับ หมายรับสั่งที่ 3608 สำนักพระราชวัง 23 มีนาคม พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพพันเอกอนันต์พินิจการ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีริยาภรณ์มงกุฎไทย ตรีตาภรณ์ช้างเผือก ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงกลาโหม ณ เมรุวัดโสมนัสวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร วันเสาร์ที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 13:30 น.เชิญหีบศพเวียนเมรุ และเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา 15:30 น.พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพพันเอกอนันต์พินิจการเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ พันเอกอนันต์พินิจการ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบ โดยทางยานวิถี ถึงดวงวิญญาณของ พันเอกอนันต์พินิจการ ได้ด้วยประการใด ในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่ง ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า ในนาม บุตรธิดาและหลานๆ ขอพระราชทานกราบถวายบังคม แทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้ จะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพระพุทธเจ้า และองค์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าในนามครอบครัวพินิจการ
พระคุณพ่อพระคุณแม่แน่นอนนัก ที่ลูกรักสำนึกคุณหนุนสนอง กตัญญูงดงามตามครรลองบุญทั้งผองอุทิศให้ด้วยใจจริง เหมือนครอบครัวพินิจการในวันนี้ สูญเสียบุพการีที่ดียิ่ง ทั้งบุตรหลานญาติมิตรจิตประวิงคิดถึงสิ่งดีมากมายผู้วายชน บนถนนสายชีวิตลิขิตสร้าง ไม่แรมร้างจากความดีศรีกุศล พันเอกอนันต์พินิจการสารสร้างตนแม้วายชน ฝากคุณค่าให้อาลัย ท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ท่านผู้วายชนคือพันเอกอนันต์พินิจการ มีวิถีชีวิตที่ควรค่าแก่การระลึกนึกถึงและไว้อาลัย ท่านเกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2502 หรือเมื่อ 61 ปีที่ผ่านมา ที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนที่ 9 ของนายสนิทและนางสำอางพินิจการในจำนวนพี่น้อง 10 คนดังนี้ 1. นางสุภาแซ่งโง่ถึงแก่กรรมแล้ว 2. นายอเนกพินิจการถึงแก่กรรมแล้ว 3. นางปราณีจรณีถึงแก่กรรมแล้ว 4. นายอำนวยพินิจการ 5. นางสาวประนอมพินิจการถึงแก่กรรมแล้ว 6. นางสาวรัตนาพินิจการข้าราชการบำนาญ 7. นายมนัสพินิจการ 8. นางแน่งน้อยชาญเมธีข้าราชการบำนาญ 9. พันเอกอนันต์พินิจการผู้วายชนและ 10 นางสาวอ่อนอนงพินิจการ ทำงานบริษัทปุ๋ยไวกิ้ง พันเอกอนันต์พินิจการสำเร็จการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนวัดราชโอรสารามเมื่อปีพุทธศักราช 2521 ก่อนที่จะสอบบรรจุเข้ารับราชการทหาร เหล่าทหารสารบัญ ในยศสิบตรี เมื่อปีพุทธศักราช 2525 ในตำแหน่งเสมียนกองจัดการกรมส่งกำลังบำรุงทหารบก มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานโดยลำดับ ปีพุทธศักราช 2541 เลื่อนฐานะจากนายทหารประทวนเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตร ประจำแผนกโรงเรียนส่งกำลังบำรุงกรมส่งกำลังบำรุงทหารบก เมื่อปฏิบัติหน้าที่ราชการมาโดยลำดับความเจริญรุ่งเรืองยังคงปรากฏประจักษ์เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบมีความพินิจพิเคราะห์ ในงานที่รับผิดชอบสมนามสกุลว่าพินิจการ ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองส่งเสริมการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมเมื่อปีพุทธศักราช 2559 ตำแหน่งสุดท้ายประจำสำนักงานเลขานุการกองทัพบก และเกษียณอายุราชการเมื่อ ตุลาคมพุทธศักราช 2563 เคยดำรงตำแหน่งเป็นนายทหารคนสนิทของท่าน พลเอกสุภกรสงวนชาติสรไกรอดีตรองเสนาธิการทหารบกอดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกซึ่งกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ พันเอกอนันต์พินิจการพบรักและสมรสกับนางสิริพรสิทธิไทย ถึงแก่กรรมแล้ว มีบุตรหนึ่งคนคือร้อยเอกวัชรินทร์พินิจการ ประจำแผนกสื่อสารกองวิทยาการกรมการทหารสื่อสาร ด้วยบุคลิกลักษณะ ของท่านผู้วายชนที่มีความจริงจังและจริงใจในการปฏิบัติหน้าที่ และมีอารมณ์ดีมีความร่าเริงเป็นอัธยาศัย จึงทำให้ท่านนั้นปรากฏอยู่ในดวงใจของเราท่านทั้งหลายว่าเป็นผู้ที่ไม่แล้งน้ำใจไมตรี มีความสามารถมากมายรวมไปถึง การทำกับข้าวให้บุตรชายคนเดียวของท่านได้รับประทานอยู่เสมอ สิ่งนี้จึงเป็นความรักความผูกพันที่บุตรชายคนเดียวของท่านยังคงจดจำไม่เคยลืมเลือน คุณแม่สิริพร คู่ชีวิตของท่านได้จากไปก่อนเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2554 หรือ เมื่อ 10 ปีที่ผ่านมาในเดือนเดียวกันนี้ วาระสุดท้ายแห่งชีวิตของท่านพันเอกอนันต์พินิจการ โดยปกติแล้วท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่ทว่าเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้ไปตรวจพบว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร และรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โดยเริ่มเข้ารับการรักษา เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาในวันที่ 8 มีนาคม ผ่านไป 6 วัน แพทย์อนุญาตให้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านในวันที่ 13 มีนาคม ผ่านไปเพียง 4 วัน วันพุธที่ 17 มีนาคมเวลา 16 นาฬิกา น้ำตาลในเลือดลดลง ส่งผลให้ท่านต้องเข้ารับการรักษาตัวอีกครั้งที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า รักษาตัวอยู่ 5 วัน อาการนั้นทรงและทรุดลงโดยลำดับ จนกระทั่งมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต วันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 5:43 น.ฉากชีวิตของพันเอกอนันต์พินิจการก็ถึงการที่ต้องปิดลง สิริอายุ 61 ปี คงไว้แต่คุณงามความดีให้เราท่านทั้งหลายได้ระลึกนึกถึง ญาติตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ศาลา 7 วัดโสมนัสวิหาร ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมารวม 5 คืน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานน้ำหลวงอาบศพจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนกระทั่งถึงวันนี้ที่จะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิง ดังกระผมจะขออนุญาตกล่าวคำไว้อาลัยดังนี้ครับ โอ้ชีวิตอนิจจังดังคำสอน จะม้วยมอนวันใดไม่รู้แน่ ทุกชีวิตของทุกท่านล้วนผันแปรอาลัยแท้พันเอกอนันต์พลันจากไป บางขุนเทียนถิ่นเกิดเทิดคุณค่า สร้างตนมาด้วยความดีที่ฝันใฝ่ จึงเจริญก้าวหน้าพาก้าวไกล เป็นหลักชัยให้บุตรสุดบูชา พินิจการสมสกุลอุ่นใจท่าน พินิจงานฝากไว้ได้คุณค่า จนเกษียณราชการงานนานาถึงเวลาลาลับดับชีพไป นามอนันต์ชื่อนี้ไม่มีที่สุด ดวงใจบุตรกตัญญูเชิดชูให้ ขออุทิศกุศลดลดวงใจ ขอท่านจงสถิตในทิพวิมาน ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลทั้งหลายที่ญาติมิตรของท่านผู้วายชนตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไป จงเป็นพลวะปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของพันเอกอนันต์พินิจการ ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในสุคติสถานณสัมปรายภพด้วยเทอญ เพื่อเป็นการขอขมาอโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณของท่านผู้วายชนขอเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้กรุณาลุกขึ้นยืนไว้อาลัยเป็นเวลาครู่หนึ่งขอเชิญครับกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดที่เราท่านทั้งหลายเคยผิดพลาดล่วงเกินต่อท่านผู้วายชน ขอให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรม ขอบพระคุณครับเชิญนั่งครับ บัดนี้ ถึงช่วงเวลาสำคัญยิ่งของพิธีการแล้วตามกำหนดเวลา คณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลเอกสุภกรสงวนชาติสรไกร อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกประธานในพิธีได้กรุณาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีพระราชทานเพลิงเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาพระคุณท่านหนึ่งรูปเมตตาเป็นประธานสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลของท่านประธานในพิธี ขอกราบอาราธนาครับ บัดนี้ท่านประธานในพิธีได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงแล้ว ลำดับต่อไปกราบนิมนต์พระคุณท่าน ได้เมตตาขึ้น วางดอกไม้จันทร์พิจารณาสังขารเป็นลำดับแรกแล้วหลังจากนั้นขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์ตามลำดับครับขอกราบนิมนต์ครับ วันนี้ได้รับ เมตตาจากท่านเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อย จังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยพระคุณท่านนะครับขอกราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับขึ้น วางดอกไม้จันทร์ต่อจากพระคุณเจ้านะครับ การต้อนรับดูแลท่านผู้มีเกียรติตั้งแต่วันที่ 22 เป็นต้นมาซึ่งเป็นวันแรกในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล หากแม้นขาดตกบกพร่องประการใดในนามคณะเจ้าภาพครอบครัวพินิจการ กราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ครับหากแม้นบุญกุศลนั้นใดจะพึงมีขออุทิศให้แก่ท่านผู้วายชนนะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับตั้งแถวเป็นสองแถวได้เลยครับ เพื่อความคล่องตัวในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์ครับขอบพระคุณครับ ในนามของ คณะเจ้าภาพ กราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่กรุณาสละเวลามีค่า ในวันหยุด เดินทางมาที่ฌาปนสถานกลางกองทัพบกแห่งนี้เพื่อร่วมในพิธี พระราชทานเพลิงของ ท่านพันเอกอนันต์พินิจการในครั้งนี้นะครับ คณะเจ้าภาพมีของชำร่วยที่ระลึกเป็นหนังสือธรรมะ รวมทั้งแอลกอฮอล์สเปรย์แบบพกพา นะครับมอบให้เป็นธรรมบรรณาการ นะครับ หนังสือใบไม้แห่งชมพูทวีปตลอดถึงคู่มือดับทุกข์ นะครับมอบเป็นธรรมบรรณาการให้กับทุกๆท่านในวันนี้ครับ